ฉันก็ไม่เข้าใจ ดูมันยุบ มันยุบ มันยุบ มันยุบนะคะ มันยุบ สวัสดีค่ะ เรามาดงอะไรนะ อุ้ย ดงตำแยหรือดงว่า ดงผักบุ้งบ่รู้เด้อเนี่ย ที่แน่ๆคือเห็นตำแยทั้งตำแยทั้งผักบุ้งเลยนะแค่เนี้ย จ้า ตำแยสัดๆเลย เบิ่ง ว้าย สะอ่อนเด้อ ถ้ากินจริงก็กินสดได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้กินสดนะคะ เพราะว่าวันนั้นวาจำได้ คือวาเอาไปนะคะ แล้วทีนี้วาเอาใส่ถุง วาเอาใส่ถุงไว้ 2 วัน วายังไม่มีเวลาทำนะคะ แล้ววาเอาใส่ถุงไว้ แล้วด้วยความที่หนูเขามีเป็นยางนะคะ คือมันไอ้นั่นเลย ยางเปื่อยเลยค่ะ ยางที่ใส่เนี่ยค่ะ มันเปื่อยเลย วาก็เลย อุ้ย มันคือประมาณว่าถ้าเรากินสดเนี่ย มันก็จะน่ากลัวไปอีก เพราะฉะนั้นขนาดถุงยางที่เราใส่ไว้มันยังเปื่อยเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราไปกินสดมันจะไม่เปื่อยเลยเหรอคะเนี่ย เนี่ย ก็เลย แต่บางคนเขาก็อาจจะชอบกิน บางคนเขาอาจจะชอบกินแบบดิบเนาะ แต่ว่าไม่แนะนำดีกว่าค่ะ เพราะจากที่ว่าเอาไปนั่น เอาใส่ถุงไว้แล้วมันถุงยางถึงกับเปื่อยเลย ถุงหิ้วค่ะ มันเปื่อยวาก็เลยไม่แนะนำดีกว่า เฮ้ย ก็ยังไงเราก็ เอ้ย เอาไปทำให้มันสุกดีกว่าเนาะ เอาไปทำสุกดีกว่าค่ะ อย่ากินดิบเลย หรือไม่ก็คนอื่นเขาอาจจะรู้วิธีแบบกินดิบก็ได้เนาะ ฉันมาอยู่ทำไมตรงนี้ ฉันมาอยู่ดงอะไรนี่ ฉันมาหาอะไรนี่ ไม่ต้าไต่นะคะ เดี๋ยวนะคะ มันไปตรงนั้นมันจะตกไหมอะ ไม่เอา ไม่เสี่ยง อุ้ยแหม ดังพวพระพวพระเนี่ยนะ
เดินอะ ไม่จำเป็นเลยนะ ไม่จำเป็นต้อง
ฉันมาทำอะไร
เลย
ฉันก็ไม่เข้าใจ ดูมันยุบ มันยุบ มันยุบ
มันเอาออกไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้อง
มันยุบนะคะ มันยุบ
ล้างก็ได้
เดี๋ยว
จริงๆต้องล้างออก
มันยุบนะคะ มันยุบ เดี๋ยวนะคะ
ไม่เป็นไรเขาไม่ถึงเขาเลย
มันยุบ มันยุบ มันยับ กำลังส่องหายอดอ่อนๆนะคะ
เกี่ยวกับเปลี่ยนให้
มันจมหนังอยู่ผู้เดียววะ
โอ้ยไปที่ไปทางอยู่
<laughs>
หาย
เอา
เจอว่าสมบัติ
เอา อู้ อู้ มันอยู่ในหลืบน้อยๆ
ไม่ถูก
มันอยู่ในหลืบ เอ้า เดี๋ยวนะคะ
อย่างเข้าสีเนาะ
ฮะ
เสียงเขาสะเสียงเลยก็ไปหาเขาพอเนาะ
นิสัย เธอ อ้าว เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย อย่า
อย่าด้วยล่ะ หลงป่าแต่
บ่
ติดป่าแต่นั่น อย่างกินตำแย่บ่
ไม่ใช่
แค่ตำแย่เอง
ไม่ใช่ เหยียบปุ๊บมันแล่นลื่นปื๊ด
ลื่นปื้ดลื่นปื้ด
ลื่นปื๊ดลงตารางเลย
อย่าเด้อแม่แบกเอาไว้เด้อ
หาแต่ แนวเนาะว่าเนาะ
ลากซอยลากขึ้นได้อยู่แต่แบกไว้
ดันดาก
ดันดาก
ซอย ดันดากไปสิคะ อุ้ยแม่เจ้า
เสียงมันกรึ๊บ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 เลยนะ
เออ โอ้ยกลมกะยากสู เห็นแล้วเห็นแต่ใบ เนี่ย มันดังพัว
ว้าว้าเลยเสียง ที่ไหนวะ
มันดังพัวพัว เนี่ย อันนี้ก็ เนี่ยเห็นปะ
ต้นไงมันก็จะเป็นแบบ กินบ่ได้ เขาเลยกินยอดมัน แต่ที่เห็นบ่ต้นยาวๆเขาก็เด็ดยอดมันกินได้ยอดมันอ่อนอยู่จ้ะ
ยอดมันอ่อนอยู่เด้
ยอดมันอ่อนต่อให้มันใหญ่ปานใดยอดมันอ่อน มันใหญ่ไปเรื่อยๆ
เนี่ย ต้นซ้ำนี่เป็นแต่แซ่บ
ยอดมันอ่อน
เห็นไหม
โฟกัสโฟกัสอันนี้เนี่ยจ้าโฟกัสอันนี้ โฟกัส โฟกัสผักบุ้งให้ขาหน่อยแน่
<laughs>
โฟกัสอันนี้ บอกกับกล่องบ่ฮู้เรื่อง กล่องจ้า โอ้
พวกเธอมาทำอะไรกันตรงนี้ พวกเธอมานั่งอีหยังกันตรงนี้ ป่าผักบุ้งเขา พากันมาลุยป่าผักบุ้งเขาเซย
เพราะว่าแถวนี้เป็นบ้านนอกเขาชอบปล่อยหมาเด้
ฮ่า
บ้านหลังใดด้านเนียนบอกว่าเขาชอบปล่อยหมา
ฮ่า
แต่ว่าหมา Norway ก็ยังว่าแหละถ้าปล่อยมันก็คือบ่กัดนะ
เอ้ยบ่กัดข่อยก็บ่มักเด้อ
บ่กัดบ่แม่นอย่างนี้เขาบ่กัดคนอื่นแต่กัดเฮาเพราะว่าเป็นโตอีหยังงุ้มงับงุ้มงับ
เออ งุ้มงำงุ้มงำอยู่นี่ นี่ หักมันดังปั๊วปั๊ว มันอ่อนอยู่เด้
พี่ว่าจะทำอะไรกินคะ
เก็บได้ซ้ำนี่ นอกนั้นมันมีแต่ต้นใหญ่ๆแล้วเนาะ เอ้า ใส่ละมีดข่อย
แต่มากปะล่ะ
เอามาอยู่ อันนี้มันผักชีล้อมไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมมันล้อมยาวจัง <laughs> มันชื่อผักชีล้อมแต่ทำไมมันล้อมยาวจัง
มันมีอ่อนๆอยู่ด้วยล่ะ
เห็นเขากินสดนะ
อะไรคะ
เนี่ยค่ะ
ผักบุ้งเนี่ยเหรอ
Yes เห็นเขาบอกแล้วเขาก็ไปเขาทำพริกเกลือแหม
โอ้ เป็นไป
แต่พี่ว่าไม่แนะนำ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ที่เราไปเก็บตอนนั้นใช่ไหม แล้วทีนี้พี่เอามาไว้เอามาใส่ถุงพลาสติกไว้2 วัน
อืมเป็นอย่าง
ถุงพลาสติกน่ะ แบบมันโดนกัดอะ
อือฮึ
ยก
ยางมันแรงใช่ไหม
ใช่ โดนกัดแล้วยกขึ้นปุ๊บนี่แบบ คือมันผุอะ
อือฮึ
ถุงพลาสติกอะ คือแบบมันผุร่วงพรึบเลย ก็เลยแบบคิดว่าไม่แนะนำให้กินสด ขนาดถุงพลาสติกยังโดนกัดซะขนาดนั้นแล้วเกิดเรากินสดไปเยอะๆแล้วลำไส้เราไม่พังเหรอคะเนี่ย
คิดฮอดหน่อไม้แล้ว
แต่ถ้าเราไปทำสุกแล้วมันก็โอเค ไม่เป็นไรคิดว่านะ
อย่ามาคิดว่านะกินแล้ว
อ้าว ห้องบ่เคยกินสดเด้ โอ้แค่ตัวเองทำงั้นเมื่อกี้เห็นไหมเห็นยางไหมยืดเลย
อืม
ผักชีล้อม ผักชีล้อม
เฮาก็หากินไปเนาะหญ้าเด้นี่
จริง เห็นไหมเนี่ย อันนี้อ่อนๆ ยอดอ่อนๆก็สวยอยู่นะ อันนี้ไม่อ่อน อันนี้คือผักชีล้อม ยังไม่เคยชิมเลยนะผักชีล้อมเป็นยังไง อันนี้ก็อ่อนๆ เนี่ยกำลังขึ้นก็นุ่งอุ้ยกำลังขึ้นยอดสวยเลย
น่ารักเนาะ
ไม่ร่างกายก็เป็นสนิม
เป็นสนิมเลยเหรอ เป็นได้อย่าง
<laughs> โอ้ ห้องไปจังสันละ เอา อุ้ยนี่ยอดมันกำลังขึ้นนะคะ ยอดสวยๆ เนี่ยว่าชอบต้นเล็กๆอย่างนี้
นี่ก็จะสำรวจผักบุ้งนะคะเป็นแนวใดหน้าตามันเป็นยังไงดู
หึ
ผักบุ้ง Norway หน้าตามันเป็นยังไงดู ลำต้นจะซ้ำเตี้ยจ้า อันนี้คือต้นเขาใหญ่แล้วนะคะมันจะละลาย ยังลายแดงสีแดง ตัวไปไม่แน่ใจว่า ใบเขาจะเป็นยังไงจ้ะ อันนี้ต้นใหญ่แล้วเนาะ นี่ก็เขาจะกิน อันนี้เห็นบ่
กำลังสอดส่องได้นะ
มันจะอ่อนเรื่อยๆจ้ะ เบิ่งให้ดู อันนี้ก็หายอดอ่อนให้ดูดู
กำลังสอดส่องสอดส่อง
เก็บ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่จ้ะ มันเบิดแล้วจ้ะ อันนี้แก่แล้ว
ฝรั่งงง พวกเธอไปทำอะไรกันอยู่ในนั้น <laughs> ฝรั่งงงอีหลีไหม พวกเธอมาทำอะไรกันตรงนี้ ว่าเห็นยอดสวยๆเล็กๆนะคะ ว่าก็เลย อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ อุ้ย ตำแย อุ้ย อะไรแย่ เนี่ย ยอดตำแย เขามองมา ฉันก็หลบก่อน ฮะ อะไรนะ
หมาเขาก็บ่เห่าเนาะ
เออ <laughs> บ่ต้องมาเห่าฉันเด้อ อุ้ย บ่ต้องเอาไป เอ้ย
ตำแย
อู้ ตกใจ บ่ต้องเอาไปหลายส่ำนี้ล่ะค่ะ